วิปครีมแบบ fat 30% เอามาทำเค้กหรือตีขนมได้มั้ย
พักหลังๆมาจะเริ่มเห็นวิปครีมที่มีเปอร์เซ็นต์ fat ที่ต่างจากเดิมเนาะแต่ก่อนวิปครีมแท้ค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 34 35 บางเจ้าก็ถึง 36.7 อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะคะมันจะอยู่ราวๆประมาณนี้หรืออาจจะสูงกว่านี้ด้วย แต่มาเจอตัว 30% อย่างตัวชมดเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าส่วนตัวเลยนะ ก็มีคำถามเหมือนทุกคนแหละคือแบบเฮ้ยมันใช้แทนกันเลยได้ไหม ลองใช้แล้วนะคะลองชิมเปล่าๆแล้วด้วยรู้สึกว่าถ้าจะ replace เลยอะแบบ replace เรื่องรสชาติอะจะบอกว่ามันไม่ได้เหมือนมากขนาดนั้นแต่ถ้าจะ replace คือแทนนะคะในการลดสัดส่วนของต้นทุนหรือในการ blend เหมาะค่ะจะบอกว่าเหมาะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยตอบโจทย์นะคะมันแบบมันไม่แว็กซ์อะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะถามคือมันตีขึ้นฟูไหม <laughs> มันตีขึ้นฟูไหมเพราะดูเปอร์เซ็นต์ fat มันน้อยจะบอกว่ามันขึ้นฟูนะแต่อุณหภูมิอ่ะจะต้องเย็นค่อนข้างไปทางเย็นเลยนะคะการดูแลเหมือนกันนะคะคือไม่ควรเอาเข้าตู้แช่แข็งเพราะว่าถือว่ายังเป็นวิปที่มีไขมัน fat แท้อยู่แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะเน้นย้ำเลยก็คือเวลาที่เรากำหนดอุณหภูมิเย็นก็จริงอ่ะมันควรจะต่ำกว่าประมาณสัก4องศาเวลาเราตีวิปพวกเนี้ย มันจะช่วยทำให้เวลาที่เราตีเนี่ยมันขึ้นฟูได้ง่ายแต่ถามว่าฟูแล้วก็ตั้งยอดได้เท่ากับพวกวิปที่เปอร์เซ็นต์ fat เยอะๆไหมอ่ะ เขาเรียกว่ามันอยู่ได้แต่โครงสร้างมันอยู่ได้ไม่นานเราพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะมันอยู่ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะไป blend หรือจะไปลดต้นทุนอาจจะไปดูในส่วนของเช่นไปทำเป็นมูสนะคะไปทำเป็นพวกแบบกานาชอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ค่ะก็ลองไปใช้ดูนะเวลาที่ใครเนี่ย เห็นวัตถุดิบใหม่เชฟมดก็เป็นคนนึงที่ชอบลองเหมือนกันนะคะก็ลองเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับทุกคนค่ะสามารถทำได้